สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนะไปเรื่อย Channel นะครับ เราจะมาทำกันต่อจากวิดีโอที่แล้วเลยนะครับ ให้ก่อนอื่นให้มาเซต time code ตรงนี้นะครับ เป็น สอง วินาทีนะครับ แล้วไปที่หน้าต่าง Essential Graphic สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา หนึ่ง โฟลเดอร์ ให้ชื่อว่า main text นะครับ main text แล้วให้มาสร้าง new layer text ขึ้นมา ให้ลากมาใส่ในกลุ่มของ main text ไว้ ก็ไปเลือกนะครับ ผมจะปรับตัวอักษรนะครับ การจะใช้ตัวอักษรคือให้ดับเบิลคลิกคลุมดำของคลุมให้เป็นสีแดงอย่างนี้ครับ ของตัวอักษรแล้วให้มาปรับเปลี่ยนตัวอักษรตรงนี้ตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นกาเน็ตเป็นมีเดียมตัวนี้แล้วก็ font size ขนาดประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวจะลบนี้นะจะพิมพ์ชื่อช่องของผมแนะไปแนะไปเรื่อยนะครับประมาณนี้ดังนั้นก็ย่อไปครับ ย่อไปก่อนอ่าทีนี้เราจะมาจัดตำแหน่งของตัวเทคก่อน อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เป็น สอง วินาทีนะครับ time code แล้วให้เราไปคลิกตัว main text ตัวนี้นะครับ มาคลิกตรงนี้ก็ได้ แล้วมันจะไฮไลท์ตรงหน้า Effect Control มันจะไฮไลท์ให้นะครับ Group Main Text แล้วก็เปิดขึ้นมา เราจะเห็น Position นะครับ Position ให้เรากดนาฬิกาตรงนี้นะครับ Toggle Animation ตัวนี้กดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วมาที่โลโก้นะครับเนี่ยครับ Group Logo ติ๊กตรงนี้มันจะไฮไลท์ให้ แล้วจะเห็น Position ให้กดติ๊กนาฬิกาไว้ หลังจากนั้นให้ไปดูที่ Group Main Text นะครับ ให้เลื่อนมาฝั่งนี้ก่อนนะ เลื่อนย้ายประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนี้ ประมาณ สี่แปดศูนย์ แล้วกัน เลขพอดีพอดีนะอ่ะ ทีนี้ จากนั้นให้กด Shift ค้างไว้ นะครับ กด Shift ค้างไว้ แล้วเคาะลูกศรขวา สี่ ครั้ง เพื่อ offset ออกไปอีก ยี่สิบ เฟรมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เมื่อครบ สี่ ครั้งแล้ว กลับมา สาม ห้า สาม ศูนย์ หรือเปล่า ประมาณ สามสิบ นะ อ่า ประมาณนี้ หลังจากนั้นให้กด ย้ายไอ้ตัวโลโก้นะครับ โลโก้เรานะครับ ดึงมาฝั่งนี้นะครับ อ่า เราจะเอาไปประมาณไหน อาจจะประมาณนี้ ปรับปรับดูนะครับ อาจจะตัวเทคอาจจะเอากลับมาหน่อย จะย้ายมาประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า เก้าร้อยเลยแล้วกัน เก้าศูนย์ศูนย์แล้วกัน อ่า ประมาณนี้ โอเค เมื่อจัดตำแหน่งได้ให้มันดูสวยงามแล้ว ให้เรากดเปิดกราฟขึ้นมานะครับ อ่า เราก็ย้ายมันหน่อยก็ได้ ติ๊ก keyframe หลังนะครับ ลากกราฟมาอย่างนี้ แล้วก็ลากมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวกรุ๊ปโลโก้เหมือนกัน เปิดกราฟขึ้นมา คลิกที่ keyframe หลังก่อน ลากมาประมาณนี้ อ่า ลากมาประมาณนี้ อ่า เราลองเล่นดูนะ อ่า ทีนี้มันจะเป็นอย่างนี้ อ่า ตัวหนังสือจะเป็นแบบนี้ อ่า เราต้องไป mask อ่า ตัว text นะครับ อ่า เรามาที่หน้าต่าง Essential Graphic ตัวนี้ แล้วคลิกสร้าง New Layer ขึ้นมาเป็น Rectangle นะครับ ลากตัวไอ้ Rectangle ตัวนี้เข้ามาใน Group Main Text นะครับ แล้วตั้งชื่อว่า Mask นะครับ เอ่อ Mask อ่า เมื่อได้ Mask แล้วให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุด อ่า ติ๊กตรง อ่า Mask with Shape นะครับ จะได้แบบนี้ เราไปคลิก Mask ใช่ไหม ทีนี้ไอ้ตรงนี้ ต้องไปเลือกตัว selection tool นะ เพื่อเลือก ดึง mask ของเราเนี่ย ให้มันใหญ่ๆไปเลย เราจะเอาเผื่อๆไว้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เราจะเอาประมาณนี้นะ ประมาณตรง text เรานะ เราจะ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน ตรงนี้มันอยู่ที่ สาม วินาที อ่ะ แล้ว เราไปที่ตัว mask นะครับ จะเห็นว่าเราติ๊กแล้วมันจะไฮไลท์ให้เราเปิดออกมานะครับ เปิดออกมา ตัว appearance ซ่อนไว้นะครับ เราจะมีตัว transform นะครับ ให้เรา กด position ไว้นะครับ เมื่อกดไว้แล้ว ให้เราเลื่อนมาตรง ตรงนี้นะครับ ตรงกับเฟรมแรกตัวนี้นะครับ คือ สอง วินาทีนะครับ อ่า แล้ว ให้เราเลื่อน mask ตัวนี้ เลื่อน mask ตัวนี้นะครับ เลื่อนไปฝั่งนี้นะ อ่า เลื่อนมา เลื่อนมาประมาณฝั่งนี้ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ลองเล่นดูนะครับ จะเห็นว่าตัวหนังสือมันซ่อนไปแล้ว อ่ะ แล้วมันก็โผล่ออกมา อ่า ทีนี้ตัวหนังสือมันแมสเลยไปนะครับ ให้เราก็กลับมาทำใหม่ ตัวนี้นะ มันเข้าไปลึกเกินหรือเปล่า ประมาณนี้ใช่ไหม อ่ะ อ่า ดูนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ให้มันตรงกันกับ keyframe นี้นะครับ ดึงนี้เข้ามานี่ ก็เลื่อนดู นี้ตรงนี้ keyframe แรกตรงนี้ จุดนี้ มันยังมีตัวหนังสือเห็นอยู่ แมสเข้าไปอีก เดี๋ยวลองเล่นดูไหม อ่ะ ประมาณนี้ครับ อ่า ถ้ามันยังไม่ เอ่อ อยากให้มันซ่อนเนียนๆ กลับมาใหม่ มาดูใหม่ อาจจะ ซ่อนเข้าไปถึงนี่ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็ให้เราไปปรับปรับเอาตรงนี้ อ่ะ ลองเล่นดู เดี๋ยว อ่ะ ทีนี้ เราก็ไปปรับกราฟเหมือนเดิมนะครับ เปิด เพื่อดึงกราฟนะครับ อ่ะ ปรับให้มันเป็นเพื่อให้มันเข้ากันกับตัวบนนะครับ อ่ะ ลองเล่นดู อ่า มันก็จะ smooth ขึ้นครับ อ่า ก็จะวิ่งออกมาอย่างงี้ โอเค เสร็จละตัวหนังสือ เอ่อ ไอตัว tutorial อ่า เดี๋ยว ถ้าเราอยากให้มันประมาณคีย์ตรงนี้ใช่ไหม ตอนมันออกมาปั๊บ ถ้าอยากให้ตัวหนังสือมันเด้งๆหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะพาใส่ keyframe ของ text source หน่อย อ่า ไปที่ main text นะครับ แล้วก็ไปดูนะ ย่อตัวนี้ออกไป เสร็จแล้วย่อไป shape mask ไม่ได้ใช้ย่อไป อ่า ตัวนี้ตัว text นะครับ ตัว text กด keyframe เข้าไปที่ text source ตัวนี้นะครับ ประมาณตรงนี้ผมจะให้ตัวหนังสือมันเป็นหนึ่งร้อยแล้วกัน ตัว text source หนึ่งร้อยนะครับ หลังจากนั้นกด shift ค้างไว้ เคาะลูกศรขวานะครับหนึ่งครั้ง เล็กลงอีกสัก เอ่อ เป็นสักหกสิบนะครับ <laughs> ประมาณนี้ นะกด shift ลูกศรขวาหนึ่งครั้งห้าเฟรมจะให้มันเด้งกลับมาที่ หนึ่งร้อยสิบอย่างเงี้ยนะลองเล่นดูนะครับ อ่ามันจะตัวหนังสือมันจะกระพริบ อ่า ตัวนี้ก็ปิดไปเลย อ่ะ เดี๋ยวมาทำเอฟเฟกต์ต่อไปนะครับ ตัวนี้ย่อพับเก็บให้หมด อะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ แล้วก็มาที่หน้าต่าง Effects นะครับ เราให้พิมพ์คำว่า Channel Mixer นะครับ Channel ตัวนี้นะครับเนี่ยตัว Color Correction แล้วก็ Channel Mixer ลากเข้ามาใส่ในตัวนี้เลย ปรับ เราจะตัวนี้ red red อ่ะปรับเป็นศูนย์ตัวนี้ศูนย์ครับ blue blue ไว้หนึ่งร้อยโอเคเป็นสีนี้ จากนั้น ให้มาคลิกที่ layer กด alternate ค้างไว้ลากขึ้นไปข้างบนหนึ่งตัว แล้วมาคลิกตัวบนตัวนี้ แล้วไปปรับตัว blue ให้เป็นศูนย์เราจะมาใส่ตัวนี้เป็นหนึ่งร้อย แล้วก็ กด alternate ค้างไว้ลากไปอีกหนึ่ง layer คลิกตัวบนมาปรับ red นะครับเป็นหนึ่งร้อย ตัวนี้เป็นศูนย์นะครับ แล้วอีกอย่างคือ ตรง opacity นะครับ ตรง blend mode ให้เปลี่ยนเป็น screen ทุกอันเลยนะครับ ตัวนี้ด้วยเลื่อนลงมา เปลี่ยนเป็น screen นะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ เลื่อนลงมา ดูที่ opacity แล้วก็เปลี่ยนตรง blend mode เป็น screen เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้น layer นี้ กด alternate ค้างไว้ แล้วก็ลูกศรขวาสองครั้งนะครับ เลื่อนไปสองเฟรม layer บนกด alternate ค้างไว้ เลื่อนลูกศรขวาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ กด enter เพื่อ render effect ก่อนนะครับ render เสร็จแล้ว มันก็จะได้แบบนี้นะครับ อ่า สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านใดที่มีคำแนะนำคำติชมหรือคำถามใดๆ ก็ขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ช่องด้านล่างของคลิปเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับสำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกถูกใจก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแนะไปเรื่อย Channel ด้วยนะครับ เอาไว้กลับมาพบกันในวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ